นี่นะครับคือส่วนผสมของหวานของคนที่เป็นเบาหวาน
Whole grain cereal
Whole grain cereal คืออันนี้
เป็นธัญพืชเต็มเมล็ดใช่ค่ะ
อย่างนี้นะครับ แล้วก็ fruit
Fruit
ก็จะมีพีชมีสตรอเบอรี่มีองุ่นองุ่นดำองุ่นเขียว
ค่ะ หลากสีได้เลย
ฮะ หลากสี แล้วก็โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตโยเกิร์ตนี่
<laughs> เป็น low fat โยเกิร์ตด้วย
เป็น low fat ด้วย
ใช่
เรื่องผลไม้เนี่ยหลายท่านคงจะสงสัยว่ามันมีผลไม้แบบที่หวานมากอ่ะ
ค่ะ
กับที่ไม่ค่อยหวานอ่ะหรือบางอันที่เปรี้ยวอ่ะงั้นมันควรรับประทานไงดี
จะเลือกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับพี่ป้อมผมก็จัดมา 2ถาดครับฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ผมรักมากโปรดมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็ <laughs> จะมีทุเรียนมีลิ้นจี่มีกล้วยไข่มีเงาะลำไยน้อยหน่าเป็นไงฮะประเภทนี้
<laughs> ค่ะ ประเภทนี้เนี่ยจะหวานมาก ผู้ที่เป็นเบาหวานเราก็ควรทานน้อยๆหน่อยนะคะใช่
น้อยหน่อยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าปริมาณจะเป๊ะๆไม่ใช่
เท่านี้อีกไหมฮะ
ผลไม้โดยส่วนมากแล้วเราจะให้ทาน1กำปั้น แต่ว่าถ้าสมมติว่าละเอียดลงมาหน่อยนะคะ
ครับ
เราก็อาจจะถ้าหวานมากอาจจะสัก5คำ
ห้าโอ้โห5คำเองอะ
5คำแต่ว่า
เคี้ยวให้นานๆให้ละเอียดแล้วประเภทนี้ล่ะครับประเภทนี้
พวกนี้ ให้สัก 10คำ
อ๋อแบบนี้ได้10คำหวานน้อย
หวานน้อยใช
หวานน้อยมีอะไรบ้างที่วันนี้เตรียมมาก็มีแอปเปิลนะครับทั้งแดงทั้งเขียว
่ ค่ะ มีแอปเปิลนะคะกีวีก็ดีค่ะ
ฮะ ครับ
กีวีเนี่ยก็จะมีวิตามินซีด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ
มีไฟเบอร์
ครับ
ก็จะได้สักลูกหนึ่ง ถ้าลูกขนาดนี้ก็ได้สักลูก
ลุง
ลูกนิดๆนะ
อ๋อก็ให้พอสมควรให้พอสมควร
ลูกครึ่งเลยพี่ป้อมให้ลูกครึ่งเลย
ครับฝรั่ง
ฝรั่งก็เหมือนกัน
นี่วิตามินซีเยอะ
ใช่ค่ะ เยอะมากเลยนะ
ฮะ
ก็คือเฉาะแล้วควรจะทานเลย
อ๋อ
วิตามินซีจะไม่หายเลย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
แก้วมังกรเป็นไงครับแก้วมังกรสับปะรดมะละกอพวกนี้
แก้วมังกรก็จะได้เยอะหน่อยนะคะ
ฮะ
ก็จะได้อย่างเงี้ย10คำได้ไหม
อ๋อ10คำส่วนส้มเอ๊ะ
ส้มก็ได้สักลูกนึง
ลูกหนึ่งมะละกอนี้ได้เยอะเลยไหมฮะ
มะละกอก็ได้สัก10คำ
ได้10 คำเหมือนกันสับปะรดล่ะฮะมีหวานทั้งหวานทั้งเปรี้ยว
นะคะประมาณนี้ ก็
สับปะรดนี่เป็นไงฮะ
สับปะรดนี่จะอยู่ในหวานมากนะต้องขออนุญาตย้ายฝั่งกันเลย
อ๋อเหรอ เอาย้ายฝั่งเลยเหรอครับ มาอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่มาข้างทุเรียนเลยสับปะรด
นะคะ เพราะว่าสับปะรดเนี่ยเวลาเราทานไปแล้วเนี่ยนะคะ มันจะทำให้น้ำตาลขึ้นเร็ว
อ๋อเหรอฮะ
นะคะ
โอ้งั้นใครที่คิดว่ามันเปรี้ยวอุ้ยน่าจะมีวิตามินซีเยอะแต่มันหวานมากนะครับ
ในเรื่องของสับปะรด เพราะในความเปรี้ยวก็มีความหวาน
ครับทีนี้มาถึงของหวานสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานบ้าง
ค่ะ
คือมันฟังดูขัดกันอยู่นะแต่พี่ป้อมก็บอกว่าต้องคุมจำนวนปริมาณให้เหมาะสมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีโยเกิร์ตมีผลไม้เยอะแยะเราเริ่มยังไงดีฮะพี่ป้อม
ค่ะ เราก็เอาจริงๆทำได้ตามสบายเลยนะตกแต่งได้ตามชอบ
นะครับ
เอาโยเกิร์ตก่อนนะ
โยเกิร์ตใส่ก่อนโยเกิร์ตย้ำนะครับเป็นโยเกิร์ตแบบไขมันต่ำแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะครับ
เป็นไขมันต่ำ แล้วก็ใส่เลยใส่สักครึ่งถ้วยพอเพราะว่าเราจะใช้เป็นอาหารว่างนะคะ
ใส่ครึ่งถ้วยนี่ใส่หมดเลยไหมฮะหรือว่าเป็นชั้นๆก่อน
ครึ่งเดียวพอ
แล้วจากนั้นอะไรต่อครับ
Whole grain ของเราดีไหมหรือว่าจะใช้เป็นกราโนล่าก็ได้เอาสัก2ช้อนโต๊ะ
โฮลเกรน
เอาผลไม้ใส่เล
ผ
ย
ลไม้ได้ทั้งหมดเลยไหมครับ
ได้สัก1/4ถ้วยตวงนะคะ พี่ป้อมชอบสตรอเบอรี่
คือการจะบอกว่าผลไม้ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ อาการหรือว่า ลักษณะความเป็นเบาหวานของแต่ละคนไหมฮะ
มื้อหนึ่งเนี่ยทานได้ประมาณสัก ถ้วยนี้
ครับ ซึ่งถ้วยนี้คือ
นะคะ ครึ่งถ้วยตวงนะคะหรือครึ่งกำปั้นของเรานะคะ
ครึ่งถ้วยตวง ฮะ ครับแต่นี่เนื่องจากเป็นของหวานปิดท้าย
เป็น snack เป็น healthy snack นะคะเราก็จะ
snack
ลดปริมาณลงหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้เราทานได้
ครับ งั้นตรงนี้ผมเติม ฮะผมใส่โยเกิร์ตไปเพิ่มได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เพิ่ม อ๋อสวยงามมาก
แล้วก็เช่นเคย
นะคะแต่งด้วยใบสะระแหน่
เล็กน้อยนะฮะ
นะคะเล็กน้อย
เสร็จแล้วครับนี่คือขนม หรือจะเป็นของหวานปิดท้ายของคนที่เป็นเบาหวาน ก็ดูแล้วมีความหวานมีสีสันน่ารับประทานทีนี้เรื่องความหวานเนี่ยพอได้ขนมเสร็จแล้วแหมเครื่องดื่มปิดท้ายนิดนึงได้ไหมชากาแฟน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะพี่ป้อมครับผมก็เตรียมไว้ฮะในนี้จะมีเครื่องดื่มที่คุ้นเคยกันหลายอย่างนะครับคนเป็นเบาหวานได้ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ จัดไป <chuckles> ถ้าในผู้ที่เป็นเบาหวานอยากจะทานจริงๆเลยเนี่ยนะคะก็ถ้าเป็นชาเนี่ยเราก็เลือกเป็นชาที่รสธรรมชาติ
ครับ ไม่มีความหวาน
ก็ยังพอไหวใช่นะคะแต่ถ้าเป็นชาเนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากให้ทานหลังอาหารนะ
อ๋อ ครับ เหรอครับ
เพราะว่าพวกนี้มันจะมีแทนนินแล้วมันก็จะดูดเอาพวก วิตามินเกลือแร่ดีๆออกไปหมดเลย
อืม อ้าวที่ได้มากับอาหารน่ะเหรอ
ใช่
พอหลังอาหารปุ๊บชาไปหมดเลยเอาร่างกายเราไม่ได้เลยเหรอครับ
อา ใช่มันก็จะช่วยลด มันก็จะช่วยลดมันแบบมันดึงออกอะนะคะมันดึงออกมา
อ๋องั้นไม่ดีอ้าวนี่เป็นความเข้าใจผิดมาตลอดเหรอฮะเพราะฉะนั้นชาไม่ควรจะหลังอาหารทันที
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
ถ้าเป็นน้ำผลไม้เนี่ยจริงๆเออหวานเราก็ไม่ค่อยอยากจะให้เราก็จะเน้นเป็นผลไม้สดที่มีกากใยใช่จะดีกว่าเยอะเลยนะคะ
พวกนี้หวาน อืม ครับ ดีกว่า ครับ ยิ่งน้ำอัดลมไม่ต้องถามต่อนะฮะ
ไม่ต้องถามต่อเลยนะคะก็พยายามเลี่ยงแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทานจริงๆเลยนะคะก็อาจจะเป็นพวกไดเอต
ฮะ ครับ ครับ อื
อา Zero พวกเนี้ยค่ะ
ฮะ ครับแล้วก็ตามด้วยยี่ห้อไป
ที่
ที่เขา
นะคะ
บอกว่าน้ำตาล 0% คือไม่มีน้ำตาล
0% อันนั้นเขาจะใช้น้ำตาลเทียมแทน
ครับ ทีนี้
นะคะ
ถ้าใครที่ยังอยากรับประทานเครื่องดื่มอยู่เนี่ยคือมันจะมีสารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลอยู่พวกนี้ใช้ได้ไหมฮะอย่างนี้ผมเตรียมมาก็จะแบบนี้คือจะเป็นเหมือนน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีเครื่องหมายการค้าอะไรแปะไปหรือเป็นแบบซองนะฮะหรือจะเป็นแบบนี้หญ้าหวานครับเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นซองไว้คือใส่กับเครื่องดื่มได้เลยหญ้าหวานอย่าง
ค่ะ ใช้ได้ ค่ะ เป็นซอง ได
นี้ได้ไหมฮะ
้ ได้ค่ะในปัจจุบันนี้เรา ทางของอเมริกาเองเนี่ยก็ยอมรับละ
อ๋อเหรอครับ
นะคะ FDA อเมริกาเองเนี่ยไอ้ตัวหญ้าหวานของเราเนี่ยสามารถที่จะทานได้เนาะทีนี้วันหนึ่งเนี่ยเราควรจะทานกี่ซองดี
อืม ครับ ครับ พี่ให้เท่าไหร่ฮะ
ก็คือไม่เกิน10ซอง
10โอ้ก็เยอะนะอันนี้รวมทั้งหมดไหมฮะรวมในอาหารเครื่องดื่ม
ใช่ รวม ใช่ค่ะรวมทั้งหมดเลย
ต่อวันนะฮะ
ใช่ทั้งวัน
ไม่ควรเกิน10ซองสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานที่โดยสรุปนะครับพอดูแบบนี้แล้ว
10 ซอง
ลองคำนวณแคลอรี่ปริมาณแคลอรี่นิดหนึ่งอย่าง
ค่ะ
ถ้วยนี้ ขนมอันนี้ที่เราทำไว้มีผลไม้เยอะแยะหลากหลายถ้วยนี้ประมาณกี่แคลอรี่ครับ
อืม ค่ะ ประมาณ130แคลอรี่
130แคลอรี่ถือว่าเหมาะสมไหมฮะ
ค่ะ ก็โอเคค่ะประมาณ120 130อยู่ประมาณนี้ก็เป็นสามารถเป็นอาหารว่างที่สุขภาพดีได้
ครับ อ๋อได้เลยนะฮะวางไว้ตรงนี้นี่แหละครับคือโดยรวมของการเลือกรับประทานอาหารสำหรับผู้ที่มีอาการเบาหวานผู้ที่เป็นเบาหวานก็จะมีอาการแบบนี้ซึ่งต้องระมัดระวังนะครับมีทั้งน้ำตาลสูงน้ำตาลต่ำหรือการเลือกรับประทานแค่ไหนให้พอดีแล้วจะเป็นเมนูอาหารอะไรบ้างวันนี้พี่ป้อมก็นำมาแนะนำกัน
นะคะได้ค่ะ
ลองแบบนี้
ค่ะ
อร่อยด้วยสุขภาพดีด้วยกับ Healthy Friday วันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ลาพร้อมกันพบกันครั้งหน้าส่วนจะเป็นเมนูอะไรสำหรับผู้ที่มีอาการอะไรกับร่างกายต้องติดตามกันครับวันนี้สวัสดีครับ